ตาเชน
Oh my god.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมารีวิวที่แปลงร่างของคิวเรนเจอร์อันนี้ของโปก็ของคิวเรนเจอร์เหมือนกันครับ แล้วก็มีอันนี้ลูกกลมๆนี้เรียกว่าคิวทามะครับ
อืม คิวทามะ
มีหลายอันเลย
มีหลายสีด้วยคิวเรนเจอร์เป็นเกี่ยวกับขบวนอะไร
F B
ขบวนการผู้พิทักษ์อวกาศคิวเรนเจอร์
ขบวนการ ขบวนการผู้พิทักษ์อวกาศคิวเรนเจอร์อ่ะ
คิวเรนเจอร์
นี่ไง
ครับ
นี่ครับมันเป็น
อ๋อ
แล้วก็คือตอนที่ยังเป็นแบบนี้ครับ ยังไม่เป็นปืนนะครับ
มีมังกรแบบนี้ด้วย
กดปุ่มนี้ครับ กดยิง
อ
แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งด้วย
ืม
มีสองแบบเสียงสองแบบ
เป็นมังกร มังกรเหมือนกัน
คือตอนแปลงร่างครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอาคิวทามะมา นี่ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปในปากมังกร
อื
แ
ม
ล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็ปิด แล้วก็กดปุ่ม มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ครับ ให้กด
ครับ
โอ้ย มันเหมือนเป็นเงาลายๆอะไรด้วยครับ นี่ครับ ตอนเปิดไฟมันจะเห็นชัด
อืม
แล้วตอนจะทำให้มันเป็นปืนกดปุ่มตรงนี้ครับ แล้ว
อ๋อเป็นแปลงร่างเป็นปืนแล้วยังไงต่อครับ
ก็กดยิงครับ
อืม อันนี้
มังกรจะออกมาด้วยนะครับ
อ๋อมันจะออกมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
สนุกไหม
สนุก
ชอบไหม อ่า
ต่อไปของโป๊ก็มีเข็มขัดด้วยเป็นสีทอง
คะ อ๋อเข็มขัดสีทอง
นี่ครับ
แล้วในเข็มขัดทำอะไรได้มั่งลูก
ในเข็มขัดสามารถเก็บคิวทามะได้1อันครับ นี่กดตรงนี้
อืม
แล้วก็ใส่คิวทามะเข้าไป แล้วก็ปิด แล้วก็กด แล้วก็หยิบออกมาใช้ได้
อ๋ออ่าลองทำดูสิครับ
พี่ไอ้เอานี่ เอาปลาวาฬ
กดปุ่ม
อ๋อ
นี่
อ๋อเป็นอย่างนี้แต่อันนี้เป็นสีทองใช่ไหมครับ
ใช่ของไอเป็นสีเงิน
เป็นปลาวาฬ
นี่ แล้วเวลาจะใช้คิวทามะก็
โอ้
แล้วก็เอาออกมาใช้เลย
แล้วก็เอา
แล้วก็เป็นขบวนการผู้พิทักษ์อวกาศ
คิวเรนเจอร์
อ๋อ
มาใส่เข็มขัดกันก่อนเลย
อ่าใส่เข็มขัดอ่ะยื่น
เวลาใส่เข็มขัด ให้ตรงล็อกนี้ครับ เข้าไปในรู เอาให้แน่นเท่าที่เราคิดว่าจะเอาแน่นขนาดนั้น นี่ครับ
โอ้โห
แล้วก็นี่
โอ้โห
แล้วก็หยิบออกมาแปลงร่าง
เท่มากเท่มาก สดสด
ต่อไปก็คือที่แปลงร่างอันนี้ครับเป็นเหมือนปืนด้วยมีปืน3อันเนี่ยตรงนี้มันเป็นรูปดาวด้วยครับและตรงนี้เอาไว้ใส่คิวทามะครับ
อื
นี่
ม
ใส่เข้าไปแบบนี้ครับกดเดี๋ยว
อ๋อ
นี่ครับ
แล้วก็จับไว้เลยใช่ไหมโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่
ใช่
แล้วไงต่อ
แล้วก็หยิบคิวทามะมาเลือกอันไหนก็ได้ครับ
นก
มันบอกว่าจิชิคิวทามะครับแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าหนึ่งทีครับ
มังกรโจมตี มังกรโจมตี
แล้วก็เลื่อนตรงนี้ลงครับ
ครับ
แล้วก็พูดว่า Star Chain แล้วก็กดยิง Star Chain
โอ้ my god ปิ้ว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 
ยังไง คิวทามะมีสีอะไรบ้างลูก
มีหลายสีเลยครับ
อ่าฮะแล้วเขาแบ่งเป็นยังไงอ่าฮะ
อันนี้ 0101มันจะมีเขียนเป็นเลขอยู่ข้างล่าง
อ๋อมีเลขอยู่ข้างหน้า
01
01เป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นสิงโตครับ02เป็นแมงป่องครับ03เป็นม้าป่าสีน้ำเงิ
โอ้ยสวยนี่แม่ 04เป็นราช่าง
นนี่ 04 04 เป็นตาช่าง
อืม
05เป็น
เป็นควายไบซันปะ
น่าจะใช่นะครับนี่06เป็นงูครับ07ครับนี่07เป็นกิ้งก่า08เป็นนก
เออแล้ว อืม
09เป็นปลา
อ่าฮะโอ้
10 10นี่10เป็น
แล้วเป็นอันนี้
10เป็นมังก
มังกร
ด้วยนะ
รอ๋อ11คือ
มีสีฟ้า12อันนี้ครับเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ
หมี เออเป็นนกฟีนิกซ์ แม่ว่าใช่นกฟีนิกซ์ไหนเพื่อนๆว่าใช่นกฟีนิกซ์ไหมใช่ไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวลองบอกอัยย์อาโปคอมเมนต์บอกมาด้วยนะอ่ะต่อไป13
เดี๋ยว13จะไม่มี14ไม่มีไป 19เลยก็เป็นคิวทามะเข็มทิศครับ
มีเลย ใช่ไหม ครับ
25
มี25เลยโอ้แสดงว่ามีของหายาก25 เป็นคนคู่
แล้วมีอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยใจ
อันนี้ 29เป็นแพะ
แพ้เยอะมังกร
เลข 33 เป็นเพกาซัสครับ
เพกาซัสอาเค
ปลา48เป็นปลาโลมาครับ
โลมา
อันสุดท้ายเป็น EX เขียนว่า EX
EX เป็นอะไรอ่ะนก
EX เป็นนก
อันนี้ก็คือคิวทามะทั้งหมดที่เรามีถึงจะไม่ครบแต่ก็จัดว่า
ใช่
เยอะมากๆเลย
ใช่ มันชื่อว่าซูเปอร์เซนไตคิวทามะครับนี่
อี อันนั้นนะ
รอบๆของมันเหมือนมีดาวอะไรด้วย เหมือนเป็นกากเพชรอะไรอย่างนี้ครับ
นี่คือตัวเจ๋งสุดใช่ไหมหนูถึงชอบ
ใช่ ตัว EX ชื่อซูเปอร์เซนไตคิวทา
อ๋อ EX
ด
มะ เจ๋งมากๆเลยครับ
ู
โอ้
คือสรุป ของเล่นที่แปลงร่างของคิวเรนเจอร์กับเข็มขัดคิวเรนเจอร์แล้วก็คิวทามะทั้งหมดนี้ก็สนุกมากเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว แต่คลิปหน้าผมจะมารีวิวคิวเรนเจอร์อะไร เดี๋ยวรอดูกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง อัยย์อาโปสตอรี่ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บุยบุย
เจ้านี่บ้าง
ตาเชน ตาเชน
Oh my god.
บ๊ายบาย